เอาครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ยุ่นนะครับ จากช่องตัวลายสายหากินนะครับ ก็วันนี้ก็ว่างนะครับ ก็ออกมาเลาะหายิงปลานะครับ น้ำค่อนข้างจะแห้งหน่อยนะ แต่พอมีตัวครับได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว ก็ไซส์กำลังกินนะครับฝ่ามือไซส์กำลังแดดกำลังทอดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ผมจะได้ปลากันสักกี่ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงแล้วจะบ่ายแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปรอชมกันครับ ไป เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ กลางคลองเลย แต้มที่สองมาครับ คาดว่าน่าจะต้องลงไปเอานะ ตัวนี้ก็นอนอยู่กับพื้นเลยนะครับ โห สวยสวยครับ นี่นะครับไซส์
Wow.
โอ้โห แล้วตรงนี้ผมเจอปลานิลเพียบเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวใกล้ๆ โอ้ย อดครับ ยิงลูกดอกผมกินขวานะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <coughs> เรียบร้อยครับตัวนี้ ไม่พลาดครับ กลางคลองมีกระส่งตัวหนึ่งนะ ยิงเข้าตรงไหนไม่รู้นะ ปลานิลล่องมาเรื่อยๆนะครับ เล็กมั่งใหญ่มั่งนะ โอ้โห แล้วปัญหาครับ ผักอีกแล้ว ฝ่ามือเหมือนเดิมครับนี้ โอ้โห นี่ครับ สาย ฝ่ามือครับ ใหญ่ครับ โอ้ย ตกใจนก โอ้ย ปลานิลใหญ่นะครับตกใจนกนะลอยหัวขึ้นมาแล้วด้วยเมื่อกี้ โอ้ยเสียดายครับ ตัวตัวเมื่อกี้นะครับน่าจะมี เกือบเกือบโลนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับตัวนี้ ไม่น่าพลาดนะ แต่เชือกนิ่งมากครับ อ๋อพลาดครับ โอ้ย ลอยหัวเลยครับลอยปากเลย ต่ำครับ เรียบร้อยนะครับ วิ่งไปพันบัวครับ อ่า ฝ่ามืออีกแล้ว นอนนิ่งๆครับริมสาลายเลย เข้าหลังนะครับตัวนี้ ใส่ปลาแดดปลาเกลือครับพี่ๆ อ๋อ จอดรถแล้วไม่หนีโดนนะครับ อืม นี่ครับ สายปลาน็อก <laughs> นี่ครับสาย ตัวดำๆนอนอยู่นะครับ จัดครับ ปลาทั้งนั้นครับ โอ้โห เขา เขาสาลายครับปลาระแวงนะ พอผมมาจอดปุ๊บปลาไหลเขาสาลายเลยครับ ตอนแรกออกมาเล่นน้ำไหลเลยครับ ปลานิล ค่อนข้างจะระแวงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราลองนั่งเฝ้านิ่งๆดูนะครับว่าจะออกมาไหม เอาครับเราก็ย้ายหมายมา ของติดแม่น้ำนะครับหมายแรกๆเลยที่ผมทำช่องใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีปลาลอยหรือปลาล่องอะไรยังไงหรือเปล่า นะครับเพราะว่า ประตูน้ำน่าจะปิดนะครับดูน้ำนิ่งๆเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวไหม ไป นะครับก็หลังจากที่เฝ้าอยู่สักพักนะครับก็ไม่เจอตัวเนาะ ก็เดี๋ยวเราพักยกแรกกันก่อนครับไปหากินข้าวกินปลาครับหิวข้าวแล้ว โอเคครับ ไป ครับหลังจากที่ย้ายหมายมาเรื่อยๆเลาะมาเรื่อยๆนะครับ ก็มานี่ครับ ลองหาดูตัวนะครับก็เจอ คางดำนะครับ ตัวหนึ่ง ก็ alien species ไซส์ฝ่ามือนะครับ โอเคครับแดกแม่งให้หมด โอเคครับไปครับไปกันต่อครับเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวเรา หาเลาะไปเรื่อยๆกันดีกว่านะครับน้ำกำลังลงโอเคครับไป ครับเลาะมาเรื่อยๆนะครับ มา จอดดูตรง ช่องท่อดูดน้ำนะครับก็ นี่ครับผลงาน เป็นไงครับ ไว้ โอ้ สวยครับ โอ้โหสุดยอดครับ จิบพอดีนะ แอบจิบนะครับโผล่มาเห็นแต่ปากครับลองเสี่ยงยิงดู นี่ครับยิงลุยพักตบเข้าไปเลยนะครับ เข้าจุดนะครับ ต้นคอ โอ้โหสุดยอดครับ โอเคครับ ไปลุยกันต่อครับปลาช่อนแทมสวยๆเลย เดี๋ยวเลาะต่อนะครับเรื่อยๆครับ กลับบ้านเย็นทีเดียวเลยโอเคครับไป เอาครับทุกคน เจอครับเจอใคร <laughs> นี่ครับพี่นุนะครับ จากร้านคิตตันฟิชชิ่งนะครับผมนี่วันนี้หยุดงานเนาะ นี่ครับ
ไม่ค่อยได้ครับ ไม่ค่อยได้แค่นี้เอง
ไม่ค่อยได้อะโอ้โหดูไซส์ แหม
ครึ่งวันครึ่งวัน
ครึ่งวันนะเหมือนกันครับแต่ว่าออกมาไม่เจอกันนะ
ครึ่งวันครึ่งวัน
พี่นุไป อีกคลองหนึ่งผมไปอีกคลองหนึ่งไม่เจอกันนะครับผม โอ้โห มาปะกันคลองสุดท้าย
ขากลับขากลับพอดี
<laughs> ขากลับนะครับ เดี๋ยวรอชมกันครับว่าจะได้กันอีกสักคนละกี่ตัวก่อนกลับบ้านนะครับโอเคครับไป ครับหลังจากแยกกับพี่นุมานะครับก็ เลาะไปเรื่อยอีกนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับปลาเกลือนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมเลาะกลับบ้านเลยเนาะแต่ถ้าเจอก็จะยิงอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับไป เอาละครับแล้วสำหรับ ตอนนี้ผมก็ได้กลับถึงบ้านแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับว่าจะ ได้กี่ตัวนะครับเดี๋ยวจะ ทิ้งรูปไว้ให้ดูท้ายคลิปนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอ้ยเหนื่อยครับครึ่งวันนะผมออกไปตั้งแต่เที่ยงกว่าๆเกือบจะบ่ายโมงนะ ก็เดี๋ยว นะดูคร่าวๆไปก่อนนะครับว่าได้กี่ตัวเนาะ ผลงานวันนี้นะ สาม หกเจ็ดแปด แปดแต้มนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ